สอนโหลดเกม JUMP ASSEMBLE แต่ว่าเป็นเซิร์ฟไต้หวันนั่นเองนะครับ ซึ่งมี ping หรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ยังไม่กล้าตอบนะ เดี๋ยวต้องขอไปลองก่อน แต่สำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนเพื่อไปโหลดเพราะเกมเปิดแล้วนั่นเอง อันดับแรกนะครับ มาที่ App Store ก่อน และมาที่ขวาบนสุด ขวาบนสุดนะครับ พอแตะเข้ามาแล้วเนี่ย แตะอันบนสุดเหมือนกันที่เป็นเมลของเรานะ แล้วก็เป็นชื่อ แตะเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นก็สแกนใบหน้าใส่รหัสอะไรก็ว่ากันไปครับ และคุณเห็นไหมว่าจะมีประเทศและภูมิภาค เข้าไปโหลด อ่า ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เข้าไปก่อน หลังจากนั้นเนี่ยรอโหลดสักแป๊บหนึ่ง รอโหลดสักแป๊บหนึ่ง แล้วมันจะขึ้นว่าเปลี่ยนประเทศและภูมิภาคก็เข้าไปได้เลย จากนั้นก็หาคำว่าไต้หวันนั่นเองนะครับ อ่ะ หาไต้หวันปุ๊บ จากนั้นก็รอโหลดสักแป๊บ แล้วก็ยินยอม เอาละเรียบร้อย พอมาหน้านี้นะครับ หลายๆคนข้างล่างสุดเนี่ยมันจะเรียกว่า none เนาะ คือหลายๆคนไม่มีเพราะคุณอาจจะเติมอย่างอื่นอยู่เช่น Netflix รายเดือน YouTube รายเดือน หรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับใน App Store ที่มันเป็นรายเดือน มันเลยไม่ได้นะครับ เราต้องแตะ none ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีไปยกเลิกก่อน ไม่งั้นมันจะโหลดไม่ได้ get นะ get นะ อ่ะ ถือว่าผมบอกวิธีให้แล้วนะ แล้วอันดับต่อมาในช่องนี้คำแนะนำ Copy ผมไปได้เลย เดี๋ยวผมเอารูปหน้าจอขึ้นให้นะครับ ทั้งหมดก่อก็เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ย จริงๆเลือกอันไหนก็ได้เนาะ เลือกเลือกไปเลยแล้วกันนะ จากนั้นถัดไปครับ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่มาอยู่หน้าแรกเลยว่ะ โอเค เข้ามาคือไม่ต้องพูดเยอะโหลดได้เลย <laughs> คือมันอยู่หน้าแรก โอ้อย่าบอกนะเกมติดอันดับหนึ่งเลยอะ อันนี้คือเรามาบอกวิธีในการโหลดเนาะ เดี๋ยวนะ ขอหา top ก่อน เนี่ยครับ อันนี้เป็นเกมติด top ร้อยเนาะ ซึ่งเกมเอ่อ Call of Duty Mobile เพิ่งเปิดไปนะ Garena อ่ะคนยังเล่นอยู่ และ Jump คือเกมเบอร์หนึ่ง <laughs> ไม่คิดว่าคนจะโหลดเยอะขนาดนั้นนะโอเค อ่ะ เป็นประมาณนี้ อันนี้คือการสอนโหลดนะครับ เดี๋ยวหลังจากโหลดเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะขอกลับมาที่ store ไทยด้วยเนาะ เพราะว่าจะต้องสอนทั้งไปและกลับ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่ เกมโหลดเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า จากนั้นเราก็สามารถเข้าเกมหรือจะเล่นนู่นนี่นั่นก็ตามปกติไปได้เลย อ่า เคลียร์นะ เคลียร์นะ นี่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  เดี๋ยวเข้าให้ดูก่อน โอเค อนุญาตสิครับ อนุญาตสิครับ รออะไร ที่เหลือก็รอโหลดได้ตามปกติเลยนะครับเห็นป่ะดาวน์โหลดอะไรก็ทำไหมครับ เพราะเกมเราโหลดมาแล้วเนาะ แต่ว่าอันดับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาคุยว่ากับเซิร์ฟไทยยังไง ซึ่งคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะ โอเค เดี๋ยวเราไปกลับที่ App Store ครับ แล้วจากนั้นมาที่หน้าแรกเหมือนเดิม แตะขวาบนครับ ทำย้อนไปย้อนกลับได้เลยเนาะ แตะข้างบนสุด โอเค อันดับต่อมาที่เราจะต้องทำก็คือแตะในส่วนของภูมิภาคอันเมื่อกี้เลย อันเมื่อกี้ก็คือช่องที่สาม ช่องสอง ช่องสองนะครับ และเราโหลดสักแป๊บหนึ่งครับ เลื่อนลงมาหน่อยนะครับ เลื่อนลงมาเนาะ อันนี้เราจะหาประเทศไทยกันนะครับ เลื่อนมานิดนึง เลื่อนอีก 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 ไทยกัว ไทยกัว โอเค เจอรับ นี่ อันนี้ อันนี้คือประเทศไทยนะครับ แตะเข้าไปโหลด จากนั้นก็ยินยอมครับ ที่เหลือเนี่ยก็ใส่ข้อมูลของเราอะตามปกติเลยครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวขอใส่สักแป๊บนึง โอเค ตอนนี้ใส่เป็นที่เรียบร้อย มั่วๆนะ ใส่มั่ว จากนั้นกดถัดไปครับ และเราก็จะกลับมาสู่ store ไทยเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวมีคนงงว่า เฮ้ย เดี๋ยวกลับ store ไทยแล้วอ่ะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเป็นการยืนยันเนาะ อ่ะ เกมฟรียอดนิยมนะครับ ตอนนี้ Solo Level อยู่เลยนะครับ เห็นป่ะ เห็นป่ะ อ่า ตามนี้นะ เรากลับมา store ไทยแล้วนะ นี่ Fairy Tail โอเค ทีนี้เราต้องมาดูว่ามันยังโหลดได้อยู่หรือเปล่า เห็นเปอร์เซ็นต์ไหม โหลดตามปกติเลยครับ ไม่มีปัญหาเลย เดี๋ยวมีคนงงว่า เอ้ย เดี๋ยว แล้วถ้าเราลบเกมลงใหม่ มันจะยังได้อยู่ไหม ได้ครับ โดยเราไปที่ App Store เหมือนเดิม จากนั้นเนี่ยมาที่ในส่วนของขวาบนเหมือนเดิมครับ และมาสินค้าที่ซื้อแล้ว ทีเนี้ยไม่ได้อยู่ในเครื่อง สมมุติถ้าเราลบเกม คุณก็แค่มาหาเกมเอ่อจัมป์อะ แล้วก็แตะ มันก็จะโหลดเลย ซึ่งอย่างเกมเนี้ยสมมุตินะ เป็นเกม Attack on Titan ที่ผมไปโหลดมาจากเซิร์ฟญี่ปุ่นใช่ไหม แตะเลย เห็นปะ ได้เลยนะ เนี่ย แล้วมันก็จะโหลดเลยเว้ย อ่ะ เห็นปะ เนี่ย ชัดเจนนะครับ ดังนั้นหมายความว่าเกมไหนก็ตามที่เราเคยโหลด เราจะสามารถโหลดได้เรื่อยๆ วงเล็บก็คือว่าถ้าเกมอัพ patch ใหญ่ อันเนี้ยเราต้องมุดไปโหลดมาใหม่ ยกเว้นว่าเกมอัพ patch ใหม่นะ เช่น สมมติว่าเราเข้ามาตรงนี้แล้วมันจะเด้งไปที่หน้าแอป App Store ครับ นั่นแหละ ถ้ามันเด้งไปเมื่อไหร่อ่ะ คุณจะต้องมุดเพื่อไปโหลดก่อนหนึ่งรอบ หลังจากนั้นก็กลับมาแล้วก็ใช้งานตามปกติได้เลย แต่ตัวเกมมันอาจจะไม่ได้มีอัปเดตอะไรเยอะถึงขนาดนั้นจากที่ลองเล่นมานะ อ่ะ เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในการโหลดเกม JUMP ASSEMBLE ทั้งไปและกับเซิร์ฟไต้หวัน